ก่อนที่ทหารจะไปโจมตีข้าศึกเขาต้องส่งคนไปลาดตระเวนไปหาข้อมูลก่อน การจะแฮกเว็บก็เช่นกัน คุณควรจะหาข้อมูลเว็บตัวนั้นก่อนว่ามันเขียนด้วยภาษาอะไร มันใช้ซอฟต์แวร์ตัวไหน มันทำงานยังไง มันมี attack surface อะไรมั่ง ซึ่งการกระทำเหล่านี้เราจะเรียกว่าการทำ information gathering หรือว่า web reconnaissance นะครับ ส่วนไอ้รูปนี้คือรูปเบคอนครับ ไม่เกี่ยวกัน exploitation life cycle นะครับ คือวงจรของการแฮกช่องโหว่ใดๆ เริ่มแรกเนี่ยแฮกเกอร์จะต้องทำการ recon หาข้อมูลเป้าหมาย แล้วก็เอาข้อมูลที่ได้เนี้ยมา weaponization สร้างเป็นตัว exploit code เป็นเทคนิคในการโจมตี หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาตัว exploit code ไป deliver หรือไป exploit ตัวช่องโหว่นั้น และถ้าระบบนั้นน่ะมีช่องโหว่และไม่มี access control ที่ดีพอก็จะโดน exploit อยู่ในเฟส exploitation นะครับ หลังจากนั้นแฮกเกอร์ก็จะสามารถลง ซี แอนด์ ซี server ติดต่อกับเครื่องที่โดนแฮก ต่อมาก็ทำ privilege escalation เพื่อยกระดับสิทธิ์ในเครื่องให้เป็นสิทธิ์สูงขึ้นกว่าเดิม เช่นจาก user web server ให้เป็น user root พอเป็น user สิทธิ์สูงได้แล้วก็จะทำการ persistent หรือทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในระบบยาวนานที่สุดอาจจะฝัง rootkit เป็น kernel module หรือเป็น Apache module เป็น backdoor ที่ไม่สามารถตรวจพบได้โดยง่ายนะครับ สุดท้ายก็คือจะทำการ exfiltration หรือการขโมยข้อมูลออกมาครับส่วนข้อมูลก็อาจจะเป็นข้อมูลที่เป็นความลับของบริษัทเป็นเอกสารภายในนะครับ การทำ recon เนี่ยเราจะแบ่งได้เป็น สอง อย่าง อย่างแรกคือการทำแบบ passive passive คือเราจะไม่แตะต้องตัวเป้าหมาย ตัวที่เราจะเน้นไปหาข้อมูลตามซอสต่างๆ ในอินเทอร์เน็ต ตัวอย่างเช่น Google Shodan Search Engine ต่างๆ หรือว่าตามเว็บบอร์ดนะครับ อย่างที่ สอง คือแบบ Active แบบ Active คือการที่เราลองสแกน หรือลองเข้าไปใช้งานตัวแอปพลิเคชันเป้าหมายเพื่อวิเคราะห์ว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราต้องไปทดสอบ network วงหนึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าใน network วงนั้นอ่ะมันมีเว็บเซิร์ฟเวอร์อยู่ วิธีการก็คือเราสามารถใช้โปรแกรมชื่อ Nmap Nmap เนี่ยย่อมาจาก Network Mapper การทำงานของมันมีอยู่ สอง ขั้นตอนหลักๆครับ คือ หนึ่ง มันสามารถทำ Host Discovery ได้เพื่อหาว่าใน network นั้นน่ะมันมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องไหนอยู่บ้าง ซึ่งการทำ Host Discovery มันก็จะลอง ping ดูครับ ถ้าเกิดเครื่องปลายทางมันตอบ ping กลับมา ก็คือมันจะถือว่าเครื่องนั้นน่ะมีอยู่ เมื่อมันรู้แล้วว่าเครื่องนั้นน่ะมีอยู่จากการทำ Host Discovery มันก็จะทำ port scan ต่อ port scan ก็คือมันจะลองต่อไปที่พอร์ต ที ซี พี หรือ ยู ดี พี แล้วแต่เรากำหนด แล้วก็ดูว่าหลังจากที่เราต่อไปแล้วส่งข้อมูลไปมันตอบอะไรกลับมา และการตอบนั้นน่ะมันจะทำให้เรารู้ได้ว่าพอร์ตเปิดหรือพอร์ตปิดนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ครับผมใช้คำสั่ง nmap แล้วใช้ option ลบ p ลบ p เนี่ยหมายถึงว่าเราเจาะจงสแกนเฉพาะพอร์ต แปดสิบ กับ สี่สี่สาม ซึ่งเป็นพอร์ต default ของเว็บเซิร์ฟเวอร์ เอช ที ที พี แล้วก็ เอช ที ที พี เอส ตัวถัดมาก็คือ option ลบลบ open ให้เอาเฉพาะเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่มันมีพอร์ต แปดสิบ กับ สี่สี่สาม เปิดเอามาโชว์เท่านั้น ถ้าเกิดเครื่องอื่นมันมี แต่ว่ามันพอร์ต สอง อันนี้ไม่เปิดก็ไม่ต้องเอามาแสดง ลบ เอส วี ครับ คือถ้าเกิดมันมีพอร์ต แปดสิบ หรือ สี่สี่สาม เปิดอยู่ ให้ลองหาว่ามันมีเวอร์ชันอะไรทำเวอร์ชัน fingerprint ตัวอย่างเช่นอาจจะเอามาจาก เอช ที ที พี response header นะครับ option ถัดมาคือลบ p ใหญ่ n เล็ก ใหญ่ n เล็กนี่คือ option ที่มันจะข้ามขั้นตอนการทำ host discovery มันจะลองเข้า ไอ พี ใน subnet ที่เราใส่ไปทุกอัน แล้วหาว่าพอร์ต แปดสิบ กับ สี่สี่สาม เปิดอยู่หรือเปล่า โดยมันจะไม่ลอง ping ไปก่อนนะครับ ข้อดีก็คือถ้าเกิดว่าคุณเจอเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่มันมีพอร์ตเว็บเปิดอยู่จริง แต่ว่ามันไม่ตอบ ping คุณก็สามารถหาเครื่องเซิร์ฟเวอร์เหล่านั้นเจอได้นะครับ ถัดมาคือเราใส่เป้าหมายครับ เป็น ไอ พี หนึ่ง หนึ่งสองทับยี่สิบสี่ นะครับ ทับยี่สิบสี่ เป็น CIDR notation นะครับ ใน network มันจะเอาเครื่องจุดหนึ่งถึงจุดสองห้าสี่ ไปสแกนนะครับ อย่างสุดท้ายครับ คือเราใช้ option skip option skip เนี่ย เราสามารถให้ Nmap มัน run รัวสคริปต์เพิ่มเติมจากที่มันทำ port scan ได้ ตัวอย่างเช่น HTTP title ครับ มันจะหาว่าไอเว็บถ้ามันเปิดอยู่เนี่ย มันมี title ของเว็บว่าอะไรนะครับ มันก็จะเอามาแสดงในผลของการทำ port scan นะครับ จากตอนที่เราดูเรื่อง HTTP protocol ไป เรารู้ว่าเราส่งข้อมูลไปหาเว็บเรียกว่า request เว็บตอบกลับมาเรียกว่า response สิ่งที่เว็บตอบกลับมาในส่วน body มันก็จะเอามาแสดงในหน้าเว็บเป็นเว็บให้เราเข้า นอกเหนือจาก body แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น header ในส่วนนี้มันก็อาจจะแสดงข้อมูลที่มีประโยชน์ต่อการแฮกเว็บก็ได้ ตัวอย่างเช่นมันจะมี header ตัวหนึ่งชื่อว่า server header ตัวนี้โดย default แล้วมันจะบอกว่าตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์นั้นน่ะใช้ซอฟต์แวร์อะไร อย่างเช่นเป็น Nginx ไอ ไอ เอส Jetty Guardfish หรือตัว Tomcat เราก็สามารถดูได้ว่าถ้าเกิดมันบอกเวอร์ชันมาเราก็เอาเวอร์ชันเนี่ยไปเทียบว่าไอเวอร์ชันนี้มันมีช่องโหว่หรือเปล่า หรือไอซอฟต์แวร์ตัวนี้มันใช้เทคนิคการแฮกอะไรทำให้แฮกเกอร์สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประกอบกับการทดสอบเจาะระบบได้ มากกว่านั้นก็คือมันอาจจะมี header ตัวอื่นที่บอกข้อมูลว่าเป็นซอฟต์แวร์ตัวอะไรเป็น ซี เอ็ม เอส อะไรที่ใช้นะครับ ใน หนึ่ง ไอ พี address เราสามารถมีเว็บมากกว่า หนึ่ง เว็บได้ เรียกว่าคอนเซปต์ของการทำ virtual host virtual host หมายความว่าตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งสามารถ map กับโดเมนหลายโดเมนได้ แล้วการเข้า หนึ่ง โดเมนในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ไอ พี เดียวกัน มันก็จะเข้าเว็บหนึ่งพอเข้าอีกโดเมนในเครื่อง ไอ พี เดียวกัน มันก็จะเข้าอีกเว็บหนึ่งนะครับ เราสามารถใช้ Search Engine ของ Microsoft ชื่อว่า Bing ในการใส่ฟิลเตอร์ชื่อว่า ไอ พี colon แล้วก็ตามด้วยเลข ไอ พี เพื่อหาว่าใน ไอ พี นั้นน่ะมีเว็บอะไรซ่อนอยู่ได้บ้างนะครับ การทำแบบนี้เราจะเรียกว่าการทำ reverse ดี เอ็น เอส lookup ก็ได้ ดี เอ็น เอส lookup ปกติคือเรามีโดเมนเอาไปแปลงเป็น ไอ พี แต่การ reverse ก็คือเรามี ไอ พี เราเอาไปแปลงกลับว่า ไอ พี นั้นน่ะมีโดเมนอะไรมั่งนะครับ ซึ่งมันมีโอกาสจะมีได้มากกว่า หนึ่ง โดเมนนะครับ แล้วก็ใน หนึ่ง โดเมนก็มีโอกาสจะมี subdomain เป็นเว็บย่อยๆ แต่ละ subdomain ก็อาจจะเป็น ไอ พี เดียวกันหรือว่าเป็นต่าง ไอ พี เราสามารถใช้ฟิลเตอร์ชื่อว่า site ใน Google ในการหาว่าโดเมนนั้นน่ะมี subdomain อะไรได้บ้างนะครับ เพราะว่าบางครั้งการทดสอบเจาะเว็บแอปพลิเคชันเราได้ scope มาเป็น เราสามารถแฮก subdomain อะไรก็ได้ที่มันอยู่ในโดเมนนั้นนะครับ การใช้ฟิลเตอร์ site เนี่ยก็จะมีประโยชน์ทำให้เราหา subdomain เจอได้นะครับ แต่นอกจากนั้นมันก็จะมีเทคนิคอื่นๆอีก อย่างเช่นการทำ subdomain brute force เดี๋ยวผมจะพูดถึงในตอนถัดไปนะครับ นอกจากการใช้ Google ในการหา subdomain แล้วเรายังสามารถใช้ Google ในการค้นหาเว็บที่เราฟิลเตอร์คำอะไรบางอย่างไปได้ ตัวอย่างเช่นเราอยากจะฟิลเตอร์เว็บที่มันเป็นของรัฐบาลไทยเท่านั้น เราสามารถพิมพ์ site colon go th เพื่อที่จะ list เว็บของรัฐบาลประเทศไทยที่ลงท้ายด้วย go th ทั้งหมดออกมาได้นะครับ นอกจากการใช้ Nmap เรายังสามารถหาว่าใน subdomain ใดๆ มีเว็บอะไรมั่งด้วยการใช้ Shodan shodan io เป็นเว็บที่เราสามารถเข้าไป search หาเครื่องที่มันสแกนในอินเทอร์เน็ตมาแล้วได้ ตัวอย่างเช่น เราใช้ฟิลเตอร์ชื่อว่า net colon ตามด้วย ไอ พี แล้วก็ CIDR notation เพื่อหาว่าใน subnet นั้นน่ะมีเครื่องอะไรมั่ง จากนั้นเราก็ฟิลเตอร์ว่าเราเอาเฉพาะเครื่องที่มันตอบกลับมามีคำว่า Apache เราก็ยังฟิลเตอร์อย่างอื่นได้อย่างเช่น ให้มันเอาเฉพาะที่มันเป็นพอร์ต แปด ศูนย์แปดศูนย์ อีกวิธีหนึ่งนอกจากการใช้ Search Engine หรือการใช้ Nmap Scan เราสามารถใช้เทคนิคหนึ่งชื่อว่า ดี เอ็น เอส Zone Transfer ตัวนี้มันจะเป็นฟีเจอร์ของ ดี เอ็น เอส Server ที่ทำให้ตัว ดี เอ็น เอส Server เครื่องหนึ่งสามารถอัปเดต ดี เอ็น เอส Record จาก ดี เอ็น เอส Server อีกเครื่องหนึ่งได้ แต่ว่าถ้าเกิด ดี เอ็น เอส Server เครื่องนั้นน่ะถูกตั้งค่ามาอย่างไม่ปลอดภัย ให้ใครก็ได้เนี่ยสามารถดูข้อมูล zone file เนี่ยได้ ก็จะทำให้แฮกเกอร์สามารถดึง ดี เอ็น เอส Record ออกมาจาก ดี เอ็น เอส Server ที่มีช่องโหว่นี้ออกมาได้นะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง dig หรือคำสั่ง host ใน Linux เพื่อที่จะเช็คว่าเราสามารถ query เอ เอ็กซ์ เอฟ อาร์ หรือ Zone Transfer จาก ดี เอ็น เอส เครื่องหนึ่งได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมัน query ได้ มันก็จะตอบกลับมาเหมือนรูปนี้นะครับว่ามี ดี เอ็น เอส record อะไรบ้าง แล้วก็แต่ละ record เนี่ยมี ไอ พี อะไรบ้าง ซึ่ง ไอ พี ที่ได้เนี่ยอาจจะเป็น ไอ พี external หรืออาจจะเป็น ไอ พี internal ก็ได้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ดี เอ็น เอส Zone File เขาตั้งมาให้สำหรับเครื่องภายในองค์กรนี้ map ดี เอ็น เอส แต่ว่าพอเกิดช่องโหว่นี้แฮกเกอร์ก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าภายใน Network internal เนี้ยมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์อะไรบ้างจากการดู zone file นี้นะครับ อีกเทคนิคนึงเราสามารถลองเดาได้ว่าไอ้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เราเจอเนี้ยมันเป็น โอ เอส อะไร เป็น Linux หรือเป็น Windows โดยเราอาจจะดูจาก เอช ที ที พี response header ที่มันจะตอบว่ามันเป็น Windows หรือเป็น Linux หรือว่าเราอาจจะลองใช้ nmap ลบ o ใหญ่ nmap ลบ o ใหญ่สิ่งที่มันจะทำก็คือมันจะลองเดาดูว่าเป็น โอ เอส อะไร โดยวิธีการก็คือถ้าเกิดมันรู้ว่าเครื่องนี้มันเปิด service ที่มีเฉพาะ โอ เอส นั้นมันก็จะเดาถูกว่าเป็น โอ เอส อะไรนะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ปลายทางมันเปิด เอส เอ็ม บี Protocol ต่อเข้าไปแล้วมีคำว่า Windows อย่างเงี้ยเราก็จะรู้ได้ว่าเครื่องปลายทางเป็น โอ เอส Windows นะครับ เป็นต้น ถ้าเป็น Linux เราอาจจะลองเข้าไปที่พอร์ต ที ซี พี ยี่สิบสอง เพื่อดูว่ามันตอบกลับมาเป็น header ตัวชื่อ Linux นั้นหรือเปล่า เราก็จะสามารถทำการ fingerprint ได้ว่าเครื่องที่เราจะทำการทดสอบนี้เป็น โอ เอส อะไรนะครับ วิธีการดูตัว เอส เอส เอช header ก็คือเราใช้โปรแกรมชื่อ netcat หรือว่าพิมพ์ใน terminal ว่า เอ็น ซี ตามด้วย ไอ พี ตามด้วย port เพื่อที่จะลองต่อเข้าไปดูนะครับ Linux เรามี เอส เอส เอช ถ้าเกิดเป็น Windows ล่ะ Windows มันก็จะมีพอร์ตอย่าง Remote Desktop Protocol หรือ อาร์ ดี พี เพื่อจะต่อเข้าไป มันก็อาจจะโชว์ว่าไอ้ Windows เครื่องนี้เป็น Windows รุ่นอะไร Edition อะไรนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่เราควรจะรู้คือเราอาจจะเช็คได้ว่าไอ้เครื่องเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เรากำลังจะแฮ็กเนี้ยมี load balance อยู่ข้างหลังหรือเปล่า load balance ก็คือโดเมนโดเมนหนึ่งเนี้ยเวลาเราเข้าไปใช้งาน มันอาจจะมี ไอ พี ข้างหลังมีเซิร์ฟเวอร์ข้างหลังอยู่อีกหลายเครื่อง วิธีการที่เราจะรู้ได้ว่าไอ้เว็บนั้นน่ะมี load balance หรือเปล่าก็คือลองใช้คำสั่ง host ตามด้วยชื่อโดเมนนะครับมันก็จะตอบกลับมาเป็น ไอ พี ถ้ามันมี ไอ พี เดียวแสดงว่ามันอาจจะไม่มี load balance แต่ถ้ามันตอบกลับมามีหลาย ไอ พี แสดงว่ามันอาจจะมี load balance อยู่ข้างหลังนะครับตัว host นี้เป็นโปรแกรมใน Linux ถ้าเกิดใครลง Kali Linux ไว้แล้วสามารถลองใช้ได้เลยนะครับ อย่างสุดท้ายในตอนนี้ครับเราสามารถหาได้ว่าระหว่างเครื่องเราไปยังเครื่องเซิร์ฟเวอร์ปลายทางเนี้ยมันมีเครื่องอะไรอยู่บ้าง อย่างเช่นมันมี gateway มีเราเตอร์มีอุปกรณ์อะไรขวางอยู่เราอาจจะดูได้ว่ามันอาจจะมีอุปกรณ์ Network Security อะไรอยู่ระหว่างทาง แต่ว่าเทคนิคก็คือถ้าเกิดคุณใช้โปรแกรม Traceroute ปกติใน Linux เนี่ยมันจะทำการทดสอบหาเส้นทางโดยการใช้แพ็กเกจ ไอ ซี เอ็ม พี กับ ยู ดี พี นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะหา trace route ของจริงของเว็บแอปพลิเคชัน คุณจะต้องใช้โปรแกรม Nmap กับ Option Trace Route แล้วก็ระบุพอร์ตไป มันจะทำการ trace route ด้วยพอร์ตของเว็บนะครับ ซึ่งผลที่ได้เนี่ยมันจะแตกต่างกันระหว่างการวิ่งแบบ ไอ ซี เอ็ม พี กับการวิ่งแบบ ที ซี พี ไปที่พอร์ต แปดสิบ หรือพอร์ต สี่สี่สาม นะครับ ดังนั้นถ้าคุณจะ trace route ระหว่างเครื่องคุณไปยังเครื่องเว็บเซิร์ฟเวอร์ปลายทางให้แม่นยำคุณควรจะใช้ Nmap มากกว่าการใช้คำสั่ง trace route ธรรมดานะครับ เดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาดูการ Fingerprint เว็บแอปพลิเคชันกันนะครับ